ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการกด Follow และก็กดถูกใจ กลุ่มเพจ หรือว่าจะไปกดถูกใจ บุคคลใน Facebook กดถูกใจยังไง ไม่ให้คนอื่นเห็นนะครับ ไม่ว่าเราจะกดถูกใจหรือว่าจะไปกดติดตามนะครับเพจกลุ่มหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับในเฟซนะครับ เราไม่อยากให้เพื่อนในเฟซเราเห็นนะครับ วันนี้มีวิธีครับ สำหรับวิธีการนะครับ ในที่นี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็น Facebook ในตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ให้คุณเปิดตัว Facebook ขึ้นมาครับ เปิดตัว Facebook ขึ้นมานะพอคุณเปิด Facebook ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้คุณมาที่ตัวหน้าโปรไฟล์ของคุณนะครับ ที่หน้าโปรไฟล์ก็คือในส่วนที่มีคำว่าโพสต์เกี่ยวกับเพื่อนรูปภาพ คลังสตอรี่วิดีโอเพิ่มเติมนะครับ ในที่นี้นะครับให้คุณมาดู ที่ตัวนี้นะครับ มาดูที่ตัวคำว่าเพิ่มเติม ให้คุณคลิกนะครับ เสร็จคราวนี้นะครับ ให้คุณเลื่อนเมาส์ลงมาที่คำว่าถูกใจนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ในที่นี้นะครับจะเป็นรายชื่อเพจกลุ่มต่างๆนะครับ ที่คุณไปกดถูกใจไว้นะครับ เราจะเข้าสู่ขั้นตอนนะครับ การซ่อนนะครับ ไม่ให้ คนอื่นนะครับ เห็นว่าเราไปกดถูกใจเพจกลุ่ม หรือว่าจะเป็น บุคคลใครก็แล้วแต่นะครับ ในตัว Facebook นะครับ วิธีการครับง่ายๆ ให้คุณมาที่จุด 3 จุดนี้ขวาสุด แล้วก็มาที่แก้ไขความเป็นส่วนตัวของการกดถูกใจของคุณนะครับ คลิกเลยครับ คราวนี้นะครับจะมีหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ภาพยนตร์โทรทัศน์ดนตรีหนังสือ ทีมกีฬาอะไรก็แล้วแต่อื่นๆนะครับ ในที่นี้นะครับให้มาเปลี่ยนเป็น เฉพาะฉันให้หมดเลยนะครับ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้มาเปลี่ยนเป็นเฉพาะฉันนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ว่าจะไม่มีใครเห็นนะครับ ว่าเราไปกดถูกใจเพจกลุ่มหรือว่า อาจจะเป็นสาวๆที่ไหนอยู่นะครับ ให้คุณเปลี่ยนเป็นเฉพาะฉันให้หมดนะครับ เปลี่ยนเป็นเฉพาะฉันนะครับ ไล่เปลี่ยนให้หมดนะครับ แล้วก็กากบาทออกได้เลยครับ นะครับ คุณต้องเปลี่ยนเป็นเฉพาะฉันให้หมดนะครับ เสร็จอีกวิธีนะครับ วิธีที่2นะครับ ให้คุณมาที่การตั้งค่านะครับ เช่นเดิมครับ ให้คุณมาที่หน้าโปรไฟล์ของคุณ นะครับ พอที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่า การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เสร็จคราวนี้นะครับ ให้คุณมาดูที่การตั้งค่าคลิกต่อเข้าไปเลย พอคุณเข้ามาสู่หน้าการตั้งค่านะครับ ให้คุณเอาเมาส์มาคลิกที่ความเป็นส่วนตัวนะครับ คราวนี้นะครับ ให้คุณมาดูที่การ เดี๋ยวผมดูกันนะครับ ครับให้คุณดูที่ตรงตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเน้นให้ดูก่อน พอคุณมาที่หน้าความเป็นส่วนตัวนะครับให้คุณมาเน้นที่ดูที่ตัวนี้เลยครับ ใครบ้างที่สามารถเห็นผู้คนเพจและรายการที่คุณติดตามได้ ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ไอ้ตรงในส่วนของกิจกรรมของคุณนะครับ ให้คุณมาเน้นที่ตัวนี้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บ ให้คุณแก้ไขนะครับมาคลิกที่แก้ไขถ้าไม่เป็นเฉพาะฉันนะครับให้มาเปลี่ยนเป็นเฉพาะฉัน นะครับคราวนี้ใครก็ไม่สามารถนะครับเห็นว่าคุณไปติดตามเพจ กลุ่มหรืออะไรได้นะครับให้เราปิด มี2วิธีนะครับให้คุณเข้ามาที่หน้าการตั้งค่าหรือคุณทำตาม ขั้นตอนแรกนะครับที่ผมทำให้ดูนะครับ เนี่ยครับก็ง่ายๆครับสำหรับวิธีการ ซ่อนนะครับกลุ่มเพจหรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับที่เราไปกดถูกใจกดไลค์นะครับ ไม่ให้ใครก็แล้วแต่นะครับเห็นว่าเราไปกดไลค์กดถูกใจ กดติดตามเพจกลุ่มหรือว่าใคร ใน Facebook นะครับยังไงถ้าคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ